เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมvatanabeกลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง เกิดใหม่เป็นลูกชายซุปตาร์โดยคุณได้เขียน binoculars ตอนที่ 11 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของในเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคนที่เขียนกันได้นะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน Knot ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเมื่อ 5 ปีก่อนยมนาอายุ 17 ปีกำลังเรียนอยู่ชั้นม.5 ส่วนวารินและปัตตภีโตกว่าเขา1 ปีอีกแค่เทอมเดียวก็จะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ลุงพิภพพ่อของปัตตภีก็รู้จักพ่อของพวกเขามานานหลายปี แวดวงธุรกิจในจังหวัดเล็กๆไม่ได้กว้างจนเกินไป ปัตตภีซึ่งอายุเท่ากับวารินจึงเป็นเพื่อนสนิทร่วมชั้นเรียนกันมาตั้งแต่ม.1 สนิทกันมากจนมาแวะเวียนมาเล่นกับพวกเขาสามพี่น้องที่บ้านสวนชลาธารบ่อยๆ ความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนของปัตตภีและวารินเริ่มชัดขึ้นเมื่อทั้งคู่ขึ้นชั้นม.ปลายช่วงนั้นพินทุเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว พอย้ายไปอยู่กรุงเทพจึงไม่มีเวลาใกล้ชิดกับน้องชายมากเท่าไหร่ กลายเป็นยมนาที่สังเกตเห็นความผิดปกติเป็นคนแรก เขายังไม่มีใบขับขี่จึงต้องนั่งรถที่วารินขับไปโรงเรียนด้วยกันทุกเช้า แต่บางวันปัตตภีก็จะขับรถมารับสองพี่น้องถึงบ้านสวน พ่อกับแม่ไม่ได้เอะใจอะไรเลยคิดแต่เพียงว่าเด็กๆทั้งสองครอบครัวสนิทสนมกลมเกลียวกันดี อนาคตก็เป็นทายาททางธุรกิจที่สามารถเกื้อกูลกันได้ ภาพที่เด็กหนุ่มผิวแทนเห็นประจำก็คือคนขับและผู้โดยสารเบาะหน้า เอนตัวเข้าหากันมากเกินไปเวลาพูดคุยกันในรถหรือบางครั้งเขาก็ต้องรีบเบือนหน้าหนีเมื่อเห็นพี่ชายกับไอพีแอบจับมือกันเพราะคิดว่าก้างขวางคอที่เบาะหลังจะไม่เห็น นี่ขนาดกูอยู่บนรถด้วยนะ พี่ชายคนรองของเขาได้แม่มาทั้งหน้าตาและนิสัยเป็นคนหน้าตาดีแบบเด็กลูกเสี้ยวผิวขาวเนียนเรียนเก่ง นิสัยส่วนตัวก็สุภาพอ่อนโยน ถ้าพินทุมีความเด็ดขาดแบบพี่คนโตที่ได้รับมาจากพ่อ วารินก็มีความคล้ายคลึงพี่ชายคนโตอยู่หลายส่วน แต่เป็นเวอร์ชั่นที่นุ่มนวลกว่านั้น ประธานนักเรียนคนนี้ได้รับการโหวตจากเพื่อนๆแบบขาดลอยมาหลายสมัย และเนื่องจากพวกเขาเรียนโรงเรียนชายล้วน คนที่เพียบพร้อมขนาดนี้จึงเป็นที่หมายปองของหนุ่มๆหลายคนรวมถึงปัตตภี ทำไมต้องเลือกมหาลัยเชียงใหม่วะไปเรียนที่กรุงเทพสิวังพี่ปิงรอพวกเราอยู่นะ ยม มึงไม่เข้าใจหรอก กูเข้าใจเพราะไอพีใช่ไหมมันบังคับมึงหรือเปล่าอ่ะ เปล่า แต่พวกกูแค่ต้องการอิสระ แล้วก็ยังไม่พร้อมจะบอกพ่อกับแม่ พีก็ไม่กล้าบอกลุงพบ มึงคิดเอาเองทั้งนั้นพ่อกับแม่เราเปิดกว้างจะตาย ยิ่งญาติแม่ที่อยู่อเมริกายิ่งแล้วใหญ่ เป็นเกย์แล้วไงวะ นี่มันยุคไหนแล้ว ขอบใจนะยม มึงเป็นน้องที่โคตรน่ารักเลย อย่ายีหัวสิวะกูไม่ใช่เด็กแล้วนะ <laughs> ไอ้น้องรัก แง่สิกูเป็นน้องคนเดียวของมึงอ่ะ พ่อกับแม่อาจจะรับในสิ่งที่กูเป็นได้แต่ลุงพบมีลูกชายคนเดียว สังคมต่างจังหวัดมันแค่มึงก็รู้นี่ กูขอให้มึงช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับก่อนได้ไหม เรียนจบปริญญาตรีมีงานทำเมื่อไหร่กูจะบอกทุกคนเอง ไอพี่วัง มึงนี่นะ ขอเวลาให้กูกับพี่ได้ทำตามใจตัวเองบ้าง อนาคตค่อยว่ากันนะ แม้จะไม่เต็มใจในวันนั้น ยมนาก็พยักหน้ารับปากพี่ชายคนรองอย่างเสียไม่ได้ เขาไม่คิดว่าความลับสำคัญของวารินจะไม่มีโอกาสได้เปิดเผยต่อคนอื่นๆในครอบครัวตลอดกาล หลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วปฐพีเป็นฝ่ายรอดชีวิตเพียงคนเดียว ความสงสัยในตำแหน่งการขับรถที่เจ้าของไม่ขับเอง และความจริงที่อยู่เบื้องหลังเหตุรถชนแล้ว ล้วนมีจุดน่าสงสัยเต็มไปหมด สองครอบครัวที่เคยสนิทสนมกับมีรอยร้าวระหว่างกันเกิดขึ้น พ่อแม่ใครก็ย่อมต้องปกป้องลูกตัวเองก่อนอยู่แล้ว พอตำรวจสรุปว่าคดีนี้เกิดจากอุบัติเหตุ ตรวจไม่พบแอลกอฮอล์หรือสารเสพติดในตัวปฐพีที่เป็นคนขับรถ ลุงพิภพจึงรีบส่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไปเรียนต่อปริญญาตรีที่เมืองนอกทันที ยมนาได้แต่เก็บความคับแค้นเอาไว้ในอก พ่อที่ต้องดูแลแม่ที่หัวใจสลายอย่างใกล้ชิด ส่วนพี่ชายคนโตก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังใดๆ เขาจะเป็นคนเดียวในบ้านที่ไม่สามารถอโหสิให้กับปฐพีได้ และภาวนาให้มันไปแล้วไปลับอย่าเสนอหน้ากลับมาที่นี่อีก แต่พอผ่านไป5 ปี มึงกลับมาทำไม ไอ้พี่ ยังไงกูก็ต้องกลับมาหาวัง วังตายไปนานแล้ว กลับมาทำไมไอ้สารเลว ร่างสูงขยับลุกพรวดขึ้นยืนแล้วกระชากคอเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดของผู้ชายที่สูงพอๆกันเอาไว้ ความโกรธที่สะสมไว้ในใจมาเนิ่นนาน แถมยังบอกใครไม่ได้ ทำให้แววตาของยมนาในยามนี้คล้ายเปลวไฟที่บ้าคลั่ง เออ กูมันเลว กูทำให้คนที่กูรัก รักแรกของกูต้องตาย รู้ก็ดีละ ไอ้เชี่ย แขนแกร่งออกแรงผลักคอเสื้อในมือ จนตัวคนกระเด็นลงไปกองกับพื้น มึงด่ากูได้เต็มที่เลย แต่อย่าไล่กูไปไหน กูจะอยู่กับวัง มึงหมายความว่าอย่างไง วังไม่เคยไปไหนหรอก เขายังรอกูอยู่เสมอ นับตั้งแต่วันเปิดกล้องเมื่อเดือนที่แล้ว กองถ่ายซีรีส์รักกันไม่ได้ ก็เร่งถ่ายทำจะมีความคืบหน้าไปมากกว่า 60% ผู้บริหารของ Entertainment และ Best Part จึงเห็นพ้องกันว่าควรให้นักแสดงนำทั้งสองคนเริ่มเดินสายออกรายการวาไรตี้ตามแผนการโปรโมทที่วางเอาไว้แต่แรก รายการบันเทิงทุกวัน คือรายการข่าวบันเทิงที่มีผู้ชมติดตามมากที่สุดรายการหนึ่งในปัจจุบัน ด้วยศักยภาพในการออกอากาศทั้งช่องหลักและทางสถานีโทรทัศน์ของตัวเอง รวมถึงช่องทางออนไลน์อื่นๆ ก็มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากเช่นกัน ช่วงสัมภาษณ์สด 15 นาทีของรายการจึงเปรียบเสมือนช่วงเวลาทองที่กว่าจะได้มาต้องใช้เส้นสายมากมายของคุณฤทธิ์ควบคู่ไปกับการติดต่อขอคิวสัมภาษณ์ตามปกติ
ตื่นเต้นไหม
นิดหน่อยครับ ถึงพินทุจะอยู่ในวงการมานานหลายปี เคยมาออกรายการนี้ 2-3 ครั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มาในฐานะนักแสดงนำ พระเอกหนุ่มคนใหม่จึงอดตื่นเต้นไม่ได้ มินตราตบไหล่หนาเบาๆ เพื่อให้กำลังใจก่อนจะเดินแยกไปนั่งรอในบริเวณที่จัดไว้ให้ทีมผู้ติดตาม
คุณปิงไม่ต้องเกรงนะ แค่ตอบไปตามที่เราซักซ้อมกันไว้
โอเค ขอบคุณครับ สกาวเคยมาออกรายการบันเทิงทุกวัน เขาเคยมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อปีก่อนในฐานะนักแสดงนำคู่กับแสน ซีรีส์วายเรื่องนั้นโด่งดังมากจริงๆ ทั้งคู่จึงได้รับเชิญมาสัมภาษณ์สดตอนซีรีส์ใกล้จบ และแน่นอนว่าในวันนั้นแฟนคลับแสนสกาวก็มาให้กำลังใจกันเต็มสตูดิโอ ถึงภายนอกจะดูไม่ตื่นเต้นและสามารถให้กำลังใจพินทูได้ แต่ใครจะรู้ว่าภายในจิตใจของดาราคนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับแฟนคลับคู่จิ้นเก่า ที่สร้างปัญหาให้เขามาตลอดตั้งแต่วันแถลงข่าวนั้นเป็นเช่นไร ตอนที่รู้ว่าผู้พระเอกของเขาโดนซาแซงตามรังควานไปถึงคอนโด สกาวโมโหจะต้องเข้าไปทวิตข้อความสั้นๆ ถึงแฟนคลับในทวิตเตอร์ของตัวเอง ได้โปรดให้เกียรตินักแสดงที่ร่วมงานกับผม ขอให้ครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย นอกจากการดำเนินคดีฟ้องร้องเหล่าแอนตี้แฟนที่ให้ร้ายและคุกคามโดยต้นสังกัดของทั้งคู่ เขาและพินทุก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ได้แต่ภาวนาว่าผลงานซีรีส์ของพวกเขาจะประสบความสำเร็จ กลบกระแสข่าวด้านลบที่ถูกสร้างขึ้นโดยแฟนคลับเพียงกลุ่มเดียว การสัมภาษณ์สดผ่านไปอย่างราบรื่น พิธีกรคนดังทำการบ้านมาอย่างดี คำถามที่เตรียมมาล้วนเป็นคำถามที่มีคุณภาพ เจาะลึกเรื่องบทซีรีส์และความคืบหน้าในการถ่ายทำ ไม่ถามเกี่ยวกับฉาก NC หรือขอให้พินทุและสกาว service แฟนๆด้วยการกอดหอมกลางรายการ
เฮ้ยโล่งใจไป ทำได้ดีมากปิง น้องสกาวก็ด้วยนะ เก่งกันทั้งคู่เลย ขอบคุณครับคุณมินตรา เมื่อไหร่จะได้พี่มินล่ะ เรายังไม่สนิทกันอีกเหรอ เจอกันเกือบทุกวันแล้วนะ
ผมไม่ค่อยถนัดเรียกใครว่าพี่หรอกครับ อย่าถือเลยนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้า เรียกตามที่น้องสกาวถนัดนั่นแหละ
ครับ ผมขอตัวไปห้องน้ำก่อน
โอเค พี่กับปิงรออยู่นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวมีถ่ายรูปคู่หลังสัมภาษณ์อีกนิดนึง
เดี๋ยวผมรีบกลับมานะครับ ผู้จัดการสาวกับพระเอกหนุ่มยืนรออยู่ครู่หนึ่งสกาวก็ยังไม่กลับมาลางสังหรณ์หายนะของมินตราทำเอาคิ้วข้างขวากระตุกไม่หยุด
ปิง เข้าไปดูที่ห้องน้ำชายหน่อย พี่ไม่สบายใจยังไงไม่รู้อะ
ผมก็ว่านานไปแล้ว พี่รออยู่นี่นะ ผมไปดูเอง วันนี้ผู้จัดการของสกาวติดธุระด่วนมาไม่ได้จึงฝากฝังให้มินตราช่วยดูแลเด็กของเธออีกแรง ในใจของคนรับฝากเริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมาแล้ว หวังว่าจะไม่มีเรื่องน่าปวดหัวเกิดขึ้นอีก พินทุเดินมาถึงบริเวณด้านหลังสตูดิโอ ห้องน้ำชายและหญิงถูกแยกออกไปคนละฝั่ง น่าแปลกที่ไม่มีคนผ่านไปมาสักเท่าไหร่ ยังไม่ทันก้าวขาไปถึงหน้าประตูห้องน้ำชาย เสียงคนทะเลาะกันก็ดังออกมาด้านนอก สเกล ฟังพี่ก่อนสิ ผมไม่มีอะไรต้องฟัง เรื่องงานก็แถลงไปหมดแล้ว เลิกยุ่งกับผมสักที ทำไมล่ะ ทำไมทำงานคู่กับพี่ไม่ได้ พี่แคร์เรามากเลยนะ เพราะคุณล้ำเส้นไง ผมไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่มากกว่าเพื่อนร่วมงาน เข้าใจไหม ฮึไอพินทุมันก็ไม่ใช่คนดีหรอกนะ แน่ใจแล้วเหรอว่าจะดังไปพร้อมกับมันน่ะ ระวังจะดับก่อนแล้วกัน คนแอบฟังสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อถูกพาดพิง พินทุไม่รู้จักแสนมาก่อนเขายังเชื่อมโยงเหตุผลที่อีกฝ่ายมากล่าวหากันขนาดนี้ไม่ได้ คุณพูดอะไร เรื่องที่มันปิดบังไว้ไง พี่กำลังสืบอยู่อะหลักฐานครบเมื่อไหร่ก็ส่งให้นักข่าวได้เลย มือหนาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมากดบันทึกเสียง ถึงยังไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นแค่ขู่สเกาหรือมีหลักฐานจริงๆ สิ่งที่บันทึกไว้ย่อมมีประโยชน์แน่นอน ที่แท้คุณก็อยู่เบื้องหลังพวกแสนสกาวสินะ เอากล่าวหากันลอยๆไม่ได้นะครับคนสวย คนสวยเชี่ยอะไร พินทุเกือบทำโทรศัพท์หลุดมือ ตั้งแต่รู้จักกันเขาไม่เคยได้ยินรุ่นน้องพูดคำหยาบเลยแม้แต่คำเดียว อีกฝ่ายคงโมโหถึงขีดสุดแล้วจริงๆ พูดไม่เพราะเลยนะ ปากดีไปเถอะนะสักวันหนึ่งก็จะต้องกลับมาง้อขอทำงานคู่กับพี่อีก ผมยอมออกจากวงการ ดีกว่าทำงานคู่กับสว่าอย่างคุณ ยิ่งใกล้ปิดกล้องวันหยุดของพินทุก็ยิ่งหาได้ยากมากขึ้น เด็กๆที่บ้านได้แต่อุดอู้เก็บตัวอยู่ที่คอนโด ตามคำขอของมินตรา แม้แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์ผู้กันก็ต้องมาอยู่เป็นเพื่อนของน้องน่านเพราะกองถ่ายเร่งทำงานจนนักแสดงและผู้จัดการแทบไม่ได้พัก เด็กเล็กและเด็กโตจึงเหงาหงอยกันทั้งคู่ พินทุสังเกตเห็นมาสักพักจึงตัดสินใจขอวันหยุดจากผู้กำกับมา1 วัน อ้างว่ามีธุระสำคัญกับครอบครัว เขาเลือกวันที่น้องน่านไม่ต้องไปโรงเรียนและผู้กันไม่ติดสอบ เรื่องขอวันหยุดจะพาเด็กๆไปเที่ยวทำให้มินตรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ แต่เธอเข้าใจความรู้สึกของพินทุรวมถึงสงสารน้องน่านที่คิดถึงป้าป๊าด้วย อานตี้คนดีจึงอนุญาตและช่วยเหลือเด็กในสังกัดด้วยการหาเสื้อผ้าแปลกๆตามที่พินทุต้องการมาให้
ชุดนักบินอวกาศป้าปิง ชุดนักบินอวกาศจริงๆด้วย
ใช่แล้วครับ เท่ไหม
ใส่ให้น้องนั่นดูหน่อยสิ
สองพ่อลูกลองชุดนักบินด้วยความสนุกสนาน มีผู้การคอยช่วยพินทุใส่ชุดนักบินอวกาศที่ใหญ่เทอะทะจนใส่เองไม่ได้ เด็กหนุ่มยิ้มขำระหว่างเขย่งปลายเท้าจนสุด เพื่อช่วยให้เจ้านายยัดศีรษะเข้าไปในหมวกนักบินเป็นขั้นตอนสุดท้าย
แน่ใจเหรอครับพี่ปิง ว่าจะใส่ชุดนี้ไปท้องฟ้าจำลองนะ <laughs> ผมไม่ได้ยินอะไรเลยมาติดหน้ากากนะครับ
ป้าปิงได้ยินน้องน่านไหม
เด็กโตยืนขำที่เสียงพูดของคุณนักบินกลายเป็นเสียงอู้อี้จนฟังไม่ออก ส่วนน้องน่านคนดีพยายามเคาะหน้ากากสีดำนั่นเป็นจังหวะ เจ้าตัวเล็กพยายามช่วยป๊าป๊าอย่างสุดความสามารถ ท่าทางจริงจังของเด็กน้อยทำให้พินทุหมั่นเขี้ยวจนต้องถอดหมวกนักบินออกมา ขอฟัดพุงนุ่มนิ่มนั่นสักสองสามฟอดก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยค่อยยังชั่วหน่อย เอาออกแล้วหายใจสะดวกขึ้นมาเลย
พี่ปิงแน่ใจเหรอครับ ว่าเราจะทำตามแผนได้
ได้สิ พี่ขับรถไปพร้อมชุด ถึงแล้วค่อยใส่ลงมา ในอาคารท้องฟ้าจำลองคงไม่ร้อนมาก พูดกับน้องน่านขึ้นรถไฟฟ้าไปเจอกันที่ตรงที่ซื้อตั๋วนะ วิธีนี้ปลอดภัยจากซาแซงและน้องน่านก็เดินทางได้
แต่ชุดนักบินนี่เด่นมากเลยนะครับ
น่าจะกลมกลืนไปกับสถานที่แล้ว วางใจเถอะนะ
โอเค
พี่ไม่อยากให้เรากับน้องน่านเบื่อนะ
ทำงานกับพี่ผมไม่เคยเบื่อเลยนะครับ
แสดงว่าชอบ
ครับ ผมชอบงานที่นี่แล้วก็รักน้องน่านด้วย
แล้วป๊าป๊าน้องน่านล่ะ ตุบ ผู้การที่เจอคำถามยากๆแบบไม่ทันตั้งตัว ยังไม่ทันคิดคำตอบเสียงของหนักหล่นลงบนพื้นพรมหน้าโซฟาก็ดังขึ้นซะก่อน น้องน่าน ผู้ใหญ่ทั้งสองประสานเสียงเรียกเจ้าตัวเล็กจนเสียงหลง ภาพที่หันไปเห็นคือ เด็กน้อยที่พยายามใส่หมวกนักบินจนล้มกลิ้งลงมาจากโซฟา โชคดีที่มีพรมผืนหนาคอยรองรับ นอกจากอาการตกใจก็ไม่มีบาดแผลตรงไหน ทำไมซนอย่างนี้นะฮะ พินทุกอดโอลูกน้อยในอ้อมแขนพร้อมกับเตือนไม่ให้เอาของหนักๆมาให้ลองใส่เล่นอีก หารู้ไหมว่าหนุ่มน้อยข้างๆนึกขอบคุณน้องน่านอยู่ในใจ ผู้การแซงทำเป็นยุ่งอยู่กับการเก็บของเล่นที่พื้นไม่กล้าสบตาใครบางคน
ขอบคุณที่ทำให้พี่ไม่ต้องตอบคำถามป้าปิงนะ
เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 11 นะครับ
แหมแล้วป๊าป๊าน้องน่านล่ะไม่ค่อยออกตัวเลยนะเราอ่ะเฮ้ย เล่นแรงเกินไปแล้วเดี๋ยวน้องเขินจนตัวบิดตายทำไงเนี่ย
<laughs> ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนbinocularsด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซักผ้ายัง กินข้าวยัง อาบน้ำยัง จะนอนยัง ดูคลิปยัง กดไลค์ยัง กด sub ยัง กดดิ่งยัง จะกดยัง เออไม่ต้องกด